มาแล้วครับ เจ้าเทรลเลอร์ครับผม มารับเจ้าคูโบต้า U55 ไปก่อนครับ เพื่อที่จะไปทำการที่ โอ้ สองชั้นครับ กับแปลงบ้านโคกพริกครับ ขับโดยเจ้าเจดครับ เจดเอาไปขึ้นข้างบนถนนบ่ ก็จะเคลื่อนย้ายเจ้าคูโบต้า U55 ไปก่อนครับ นี่ฮะ เอาแล้ว ของนิดเดียวลื่นครับ เอา เอา เทรลเลอร์มันเบาครับ มันเลยเป็นอย่างเงี้ย ได้ละ ต้องถอยใหม่ครับ มันไม่จังหวะครับ มันไม่รอจังหวะ มันอัดเลยมันก็ลื่นดีครับ โยกอีกนิดนึง ได้ละ มา ถอยมา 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 เบาๆ ครับ นี่ฮะ ต้องเบาๆ ไหล่ควายครับ ลำบากผมไปแล้วครับ โอ้ พี่น้องเอ้ย มาจูงควายกัน มา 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 เลี้ยงควายครับวันนี้ แปลงที่เราจะไปก็ เหลือไม่เยอะประมาณ 2-3 ชั่วโมงน่าจะจบครับก็ไปแต่งให้จบครับ งานจะส่งงานไม่ได้แล้ว รอบที่ 5 วันนี้นะครับ ต้องจบครับผม เออ ตนาดู เดี๋ยวเรามาได้เดี๋ยวนะ อ้าวไปเลย
นึกว่าประเทศที่ไหนมาโตมาโอ้ยแค่เราเอง
<laughs> บาท ระวังระวังเดี๋ยวขึ้นก่อนก็ได้ขึ้นก่อน
ดูเนาะ
สูงสูงสูง อ้าวเดี๋ยวนะ
เอาระเบิดแล้ว
ไปเลยไปเลยเลยไปเลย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  อ้าว อ้าว ต้องระมัดระวังครับผม ไม้ก็ผุหมดแล้วครับ ต้องระมัดระวังครับผม ระวังระวังระวัง เรียบร้อยครับผม กับเจ้าไม้สายลูกครับ คอนโทรลเจ้าคูโบต้า ยู5ครับขึ้นบนหลังของ โซลาข้าวเบอร์33เรียบร้อยครับ ต้องหาไม้มาใส่ไหมนะครับ อันตรายครับผม ร้อยเจ็ดกันป่ะ มันไปจอดไหนจอดรู้ป่ะ ทำไม อ่ะ เดี๋ยวไปดูที่โรงงานต่อครับ ไปครับพวกเรา ตามเจ้าคูโบต้าU55ครับผม เรียบร้อยแล้วครับแปลงนี้ก็ ย้ายเจ้าคูโบต้าU55ไปก่อนครับเพื่อที่จะ ไปเก็บงานที่ เทศบาล2ชั้นอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับกับโคกหนองนาโมเดลครับ แปลงของผู้ใหญ่ดำของผู้ช่วยดำครับผมทางบ้านโคกพริกครับที่มีปัญหาเรื่องของการค้างคาช่วงฤดูฝนครับ ที่ช่วงนั้นฝนตกหนักครับแล้วก็พวกเราทำไม่จบครับ คือเหลือแค่ตกแต่งนิดเดียวครับประมาณ 2-3 ชั่วโมงก็จบครับก็เลย เนี่ย เราก็เลยได้ไป เก็บงานให้จบครับวันนี้ เหลือเวลาครับก็เลยว่าจะไปเคลียร์งานให้จบครับ control เจ้า สกข้าเบอร์33โดยอาจารย์ไม้ครับ เส้นทางก็ถือว่า ไม่ลำบากเท่าไหร่ครับพอไปได้เนาะ ช่วงเย็นก็จะได้กลับมาย้ายเจ้า SK 200 SM ครับ ตรงนี้ก็อาจจะไปทำงานให้จบครับจะได้ไม่เสียเวลาครับวันนี้เนาะ มีเวลาว่างเราจะเคลียร์ให้จบครับ พรุ่งนี้ก็น่าจะไม่แน่ครับอาจจะได้ ทำการย้ายไปทำงานที่ สูงเนินครับแต่ว่าเรามีนัดปักแปลงของ บ้านว่าครับหมู่9เนาะ โคโรนาโมเดลเหมือนกันครับ3ไร่ครับแปลง ที่ทำสัญญาไว้ครับที่ยังไม่ได้ไปเก็บครับ เราเกาะติดสถานการณ์ครับเนาะ ขับรถตาม เราทีมงานกินข้าวหรือยังยังไม่ เสียวตรงนี้นะครับสดหรือเปล่าเนาะนี่ วันนี้อากาศแดดออกจัดครับแต่ว่ารู้สึกว่ามีลมหนาวด้วยครับ แดดจัดกว่าทุกวันครับเมื่อวานจะครึ้มครับแต่วันนี้แดดจัดเลยครับ ทีมงานพวกเราก็จะขับรถ เทรลเลอร์เป็นทุกคนครับแต่ว่าเรื่องรถหนักก็ น่าจะเกรงๆกลัวๆนิดนึงครับเนาะ วันนี้อาจารย์ปลั๊กหรือว่าช่างปลั๊กของพวกเราก็ ติดภารกิจซ่อมครับรถ6ล้อขนลูกไก่ครับพอดีเทอร์โบรั่วเนาะ ก็เลยต้องเคลียร์รถก่อน เพราะเราต้องออกไปทำการพรุ่งนี้ครับต้องเคลียร์วันนี้ให้จบครับ งั้นมีปัญหาแน่นอนครับ ถอดเทอร์โบมาดูครับว่าเป็นยังไงเนาะ เราก็เริ่มเก่าแล้วปัญหาเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆทุกวันแล้ว อยากให้ทุกคนขับเป็นครับเนาะช่วยกันขับได้ครับเนาะเคลื่อนย้ายรถได้ทุกคนจะได้ไม่เสียเวลา ต้องรอใครเราคนนั้นครับขับเอง ย้ายเองครับ นะ กับทีมงานพวกเราครับเสี่ยสุรัตน์กุลบุรีรัมย์ครับกับ งานโคกหนองนาของเราปีนี้ครับ สิ่งเหลือเกินครับขึ้นถนนดำได้เหยียบเลยครับ เนี่ย ทีมงานของเราครับไม้สายลูปครับ ถ้ารถ น้ำหนักประมาณนี้นะ5 ตัน 6 ตันเคลื่อนย้ายโดยเจ้า10 ล้อได้สบายมากครับ เพราะอย่าง พวกเราเอาไปขึ้นตัว200ครับเพราะหน้าหูอยากคลานเอาครับเพราะว่ารถมันหนักเกินนะ เราก็รู้ครับเราก็เข้าใจครับ สะดวกสบายมากครับ เคลื่อนย้ายง่ายมากครับรถโควต้าU55 ครับ แล้วก็ได้งานอย่างมากมายครับ ผมจะไปเคลียร์ให้จบครับ เพราะว่ามันจะได้จบสักทีไม่ต้องเสียเวลาไปอีกครับ เรื่องแค่นิดๆหน่อยๆครับเอาให้จบเลย จะได้รีบส่งงานครับ จะได้ไปทำที่อื่นครับ งานเราค้างคาเยอะเหลือเกิน หลายที่มากๆเลยครับ โอ้โหโอ้โห ต่างคนต่างแรงเลย อันนี้คือเส้นรองครับที่ออก จาก ถนนเส้นนี้ก็จะไปทะลุเส้น 226 ครับ เป็นถนนเส้นหลักครับ 226 ครับที่มาจากถนน บุรีรัมย์สุรินทร์ครับผม อันนี้ก็เส้นรองเข้าตัวตำบลครับ ซิ่งมาเลยครับ